สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันในรายวิชาเคมีอนินทรีย์สำหรับหัวข้อสารประกอบ Coordination ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสมบัติของสารประกอบเชิงซ้อนที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือสมบัติทางแสงหรือการเกิดสีของสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขออธิบายเกี่ยวกับการเกิดสีของสารประกอบเชิงซ้อน หรือวัตถุต่างๆ ที่ตาของเราเนี่ยจะมองเห็นสีของวัตถุนั้นๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าแสงที่ตาเปล่าของเราเนี่ยใช้ในการมองเห็นสีของวัตถุต่างๆ จะอยู่ในช่วงของพลังงาน visible light หรือว่าแสงขาวค่ะ โดยพลังงานในช่วงนี้นะคะ จะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของสีรุ้งค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย เจ็ด สีหลักนั่นก็คือ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม และแดงค่ะ โดย เจ็ด สีนี้นะคะ เมื่อรวมกันก็จะทำให้เกิดแสงขาวหรือว่า white light ค่ะ โดยการเกิดสีของวัตถุต่างๆนะคะ ก็เกิดจากการที่วัตถุหรือสิ่งของต่างๆเนี่ย มันจะทำการดูดกลืนแสงในช่วงพลังงานบางส่วนเอาไว้ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะปล่อยแสงในช่วงพลังงานที่มันไม่ได้ดูดกลืนเอาไว้เนี่ย ออกมาสู่สายตาเราค่ะ โดยสีที่วัตถุปล่อยออกมาให้ตาเรามองเห็นนะคะ มันจะเป็นสีที่เรียกว่า complementary color ซึ่งมันจะเป็นสีที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามใน color wheel หรือว่าวงล้อของสีค่ะ ถ้าวัตถุหนึ่งๆมันดูดพลังงานแสงในช่วงของแสงสีเหลือง เพราะฉะนั้นมันจะปล่อยแสงออกมาในช่วงของพลังงานที่เหลือ ซึ่งเมื่อแสงต่างๆเหล่านั้นรวมตัวกัน มันจะทำให้เราเห็นเป็นสีผสมออกมาเป็นสีม่วงค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสารประกอบเชิงซ้อนของโลหะคอปเปอร์กับลิแกนด์แอมโมเนียค่ะ โดยสารละลายตัวนี้นะคะ เมื่อมีแสงขาวหรือว่า white light ซึ่งประกอบไปด้วยเจ็ดสีหลักด้วยกันเนี่ยสารละลายของคอปเปอร์นะคะ จะทำการดูดกลืนพลังงานแสงที่อยู่ในช่วงสีส้มกับสีแดงเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นแสงที่มันจะผ่านสารละลายออกมาเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยทุกสีที่มาจาก white light ยกเว้นสีที่มันดูดกลืนเอาไว้นั่นก็คือแสงสีแดงและแสงสีส้มค่ะ เพราะฉะนั้น ห้า สีที่เหลือซึ่งประกอบด้วยม่วง คราม น้ำเงิน เขียว และเหลือง เมื่อ ห้า สีนี้เกิดการรวมตัวกัน มันก็จะทำให้เกิดเป็นสารละลายสีฟ้าที่ถูกปล่อยออกมา และทำให้ตาเราสามารถมองเห็นสีของสารละลายคอปเปอร์นี้เป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราจะนำทฤษฎีสนามผลึก ซึ่งเราได้ดูกันไปใน part ที่แล้ว มาใช้ประกอบกับการอธิบายการเกิดสีของสารประกอบเชิงซ้อนกันค่ะ โดยสีของสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ การที่มันมีสีที่หลากหลายเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างระดับพลังงาน อี จี และ ที ทู จี ในกรณีที่สารประกอบเชิงซ้อนเป็นแบบ ออกตาฮีดรัล โดยที่สารประกอบเชิงซ้อนเหล่านี้นะคะ มันก็จะดูดกลืนพลังงานในช่วงของ visible light หรือว่าแสงขาวเอาไว้บางส่วน หลังจากนั้นนะคะ อิเล็กตรอนเนี่ย มันก็จะเกิดการข้ามระดับพลังงานจาก ที ทู จี ที่อยู่ด้านล่าง ย้ายไประดับพลังงานด้านบนก็คือ อี จี ค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานที่แสงถูกดูดกลืนเอาไว้ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าสารประกอบเชิงซ้อนตัวนั้นเนี่ย โลหะอะตอมกลาง มีการ split ของ d orbital น้อยหรือว่ามากแค่ไหนค่ะ โดยพลังงานที่เกิดขึ้นนี้นะคะ มันก็จะสัมพันธ์กับความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นค่ะ โดยสมการที่เกี่ยวข้องได้แก่ เดลต้า E เมื่อ E คือค่าของพลังงาน จะมีค่าเท่ากับ h nu ค่ะ เมื่อ h คือค่าคงที่ของ Planck และ nu คือค่าความถี่ของพลังงานในช่วงนั้นค่ะ และจากค่า nu นะคะ เราสามารถแปลงออกมาเป็นค่า c ส่วน lambda ได้ เมื่อ c คือค่าความเร็วแสง และค่า lambda ก็คือค่าความยาวคลื่นค่ะ เพราะฉะนั้นจากสมการจะเห็นได้ว่า ถ้าพลังงานแสงหรือว่าสีที่วัตถุหรือว่าสารประกอบเชิงซ้อนดูดกลืนเอาไว้เนี่ย เป็นช่วงที่มีความยาวคลื่นสูง ก็คือจะมีความถี่ที่ต่ำ ก็จะส่งผลให้พลังงานที่มันดูดกลืนเอาไว้ ก็จะมีค่าต่ำด้วยค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าวัตถุนั้นดูดกลืนพลังงานแสงในช่วงความยาวคลื่นที่น้อย นั่นหมายถึงมันจะดูดกลืนแสงพลังงานที่มีความถี่สูง ก็จะส่งผลให้มันต้องดูดกลืนพลังงานที่สูงมาก เพื่อที่จะทำให้อิเล็กตรอนในระดับพลังงานด้านล่างก็คือ ที ทู จี สามารถย้ายระดับพลังงานขึ้นมาที่ด้านบนหรือว่า อี จี ได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของสารประกอบเชิงซ้อนกันนะคะ ในที่นี้เป็นโลหะโคบอลต์ที่สร้างพันธะอยู่กับลิแกนด์ฟลูออไรด์ ซึ่งฟลูออไรด์ถูกจัดว่าเป็น weak field ligand ค่ะ จากการจัดอิเล็กตรอนของโคบอลต์สามบวกซึ่งมีอิเล็กตรอนหกตัว จะได้การจัดอิเล็กตรอนเป็นแบบ High Spin Complex ค่ะ และเมื่อสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้นะคะ มีการดูดกลืนพลังงานแสง ก็จะส่งผลให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงาน ที ทู จี มันสามารถย้ายไประดับพลังงาน อี จี ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานที่สารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้ต้องใช้ในการให้อิเล็กตรอนจากระดับพลังงานด้านล่าง ย้ายไปอยู่ด้านบนได้ มันก็คือความแตกต่างของระดับพลังงาน d orbital ที่เราเรียกว่า Crystal Field Splitting Energy หรือ ซี เอฟ เอส อี นั่นเองค่ะ และจากการที่สารนะคะดูดกลืนพลังงานช่วงหนึ่งเอาไว้ มันก็จะปล่อยพลังงานส่วนที่เหลือออกมาสู่สายตาเรา ทำให้ตาของเรามองเห็นสีของสารประกอบเชิงซ้อนนั่นเองค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสารประกอบเชิงซ้อนของ copper ที่มีน้ำเป็นลิแกนด์ค่ะ โดยสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้นะคะ จะดูดกลืนพลังงานแสงในช่วงสีแดงค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะปล่อยแสงสีเขียวกับสีน้ำเงินมาสู่สายตาของเรา จะทำให้เรามองเห็นสีของสารละลายเป็นสารประกอบสีฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูที่ Color Wheel นะคะ ก็จะพบว่าช่วงแสงสีแดงกับสีเขียวน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็น complementary color กัน ก็คือมันจะอยู่ในทางตรงกันข้ามของ Color Wheel ค่ะ และในกรณีที่โลหะอะตอมกลางมีการจัดอิเล็กตรอนแบบ ดี สิบ ยกตัวอย่างเช่น โลหะซิงค์สองบวก เราจะพบว่าสารประกอบเชิงซ้อนของโลหะซิงค์สองบวกจะเป็นสารที่ไม่มีสีค่ะ เนื่องจากอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงาน ที ทู จี มันไม่สามารถข้ามระดับพลังงานเข้าไปอยู่ใน อี จี ได้ เนื่องจากระดับพลังงานชั้น อี จี มีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่เต็มแล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจากข้อสรุปนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าทำไมสารประกอบเชิงซ้อนบางชนิดถึงเป็นสารที่ไม่มีสี แล้วทำไมสารประกอบเชิงซ้อนหลายๆชนิดถึงมีสีที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดจากความแตกต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อ d orbital ของโลหะอะตอมกลางเกิดการสปลิตของระดับพลังงานที่น้อยและมากแตกต่างกันนั่นเองค่ะ และจากภาพนี้นะคะก็เป็นสีของธาตุโลหะ transition ที่อยู่ในแถวที่หนึ่งเมื่อมีตัวทำละลายเป็นน้ำค่ะ โดยสารละลายในที่นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสารละลายของโลหะวานาเดียม โครเมียม แมงกานีส ไอรอน โคบอลต์ และก็ copper ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ อาจารย์จะขอยกตัวอย่างสารประกอบเชิงซ้อนสองชนิด โดยมันจะมีลิแกนด์ที่เป็น weak field และ strong field ให้เราเห็นภาพชัดเจนค่ะว่าการที่ crystal field splitting energy มีค่าที่แตกต่างกัน มันจะทำให้สีของสารประกอบเชิงซ้อนมีความแตกต่างกันด้วยค่ะ โดยสารประกอบเชิงซ้อนตัวแรกนะคะ จะมีลิแกนด์เป็นน้ำค่ะ สารประกอบเชิงซ้อนตัวที่สองเป็นลิแกนด์แอมโมเนียค่ะ โดยโลหะในที่นี้เป็นโครเมียมสามบวกเหมือนกัน และเป็นสารประกอบเชิงซ้อนแบบออกตะฮีดรอลเหมือนกันด้วยค่ะ เมื่อเราพิจารณาน้ำกับแอมโมเนียที่อยู่ใน Spectrochemical Series จะพบว่าแอมโมเนียจะเป็น stronger field ligand เมื่อเทียบกับโมเลกุลของน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำจะถูกจัดว่าเป็น weaker field ligand ค่ะ และเมื่อน้ำถูกจัดว่าเป็น weaker field ligand ก็จะทำให้ crystal field splitting energy ที่เกิดขึ้นมีค่าค่อนข้างน้อยค่ะ และเมื่อ ซี เอฟ เอส อี ตรงนี้มีค่าค่อนข้างน้อย สารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้ก็จะดูดกลืนพลังงานแสงในช่วงที่มีค่าต่ำค่ะ และแสงที่มีพลังงานในช่วงที่ค่อนข้างต่ำก็จะเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นสูงค่ะ ซึ่งในที่นี้จะเป็นแสงที่อยู่ในช่วงของสีเหลืองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้ดูดกลืนพลังงานในช่วงของสีเหลือง มันก็จะปล่อยพลังงานส่วนที่เหลือออกมา ทำให้ตาของเราจะเห็นสีของสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้เป็นสีม่วงค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะสำหรับลิแกนด์แอมโมเนีย ซึ่งถูกพิจารณาว่าเป็น stronger field ligand เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ crystal field splitting energy มีค่าที่ค่อนข้างสูงค่ะ ดังนั้นสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้ มันจะต้องดูดกลืนพลังงานที่ค่อนข้างสูง ในการทำให้อิเล็กตรอนในระดับพลังงาน ที ทู จี สามารถข้ามไปที่ระดับพลังงาน อี จี ได้ค่ะ ซึ่งพลังงานที่มีค่าสูงก็จะอยู่ในช่วงของแสงสีม่วงค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อสารประกอบเชิงซ้อนดูดกลืนแสงสีม่วงเอาไว้ มันก็จะปล่อยสีส่วนที่มันไม่ได้ถูกดูดกลืนออกมาให้ตาเราเห็น ซึ่งสีที่ตาเรามองเห็นก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสารประกอบเชิงซ้อนที่มีน้ำเป็นลิแกนด์ มันจะดูดกลืนพลังงานแสงที่มีค่าต่ำกว่าสารประกอบเชิงซ้อนของโครเมียมที่มีแอมโมเนียเป็นลิแกนด์ค่ะโดยพลังงานแสงที่มีค่าต่ำกว่านี้นะคะ มันก็จะสัมพันธ์กับความยาวคลื่นที่สูงกว่านั่นเองค่ะ ถ้าเราพิจารณา visible light เป็น เจ็ด สีหลักนั่นคือ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม และแดง เราจะพบว่าสีม่วงจะเป็นช่วงของพลังงานที่มีค่าสูงที่สุด และก็มีความยาวคลื่นที่น้อยที่สุดค่ะ ส่วนทางฝั่งของสีแดงจะเป็นพลังงานที่ต่ำที่สุด แล้วก็มีความยาวคลื่นที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บทสรุปของสารประกอบ coordination ใน part ของสมบัติของสารประกอบเชิงซ้อน เราจะได้ว่า magnitude หรือว่าค่าความแตกต่างของพลังงานของ crystal field splitting energy หรือค่า ซี เอฟ เอส อี ซึ่งมันขึ้นอยู่กับชนิดของลิแกนด์ที่มาสร้างพันธะกับโลหะอะตอมกลางว่าเป็นแบบ strong field หรือว่า weak field โดยค่า ซี เอฟ เอส อี นี้นะคะ มันจะส่งผลต่อสมบัติของสารประกอบ coordination หรือว่าสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ เพราะว่าความแตกต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้นนี้นะคะ มันจะส่งผลต่อลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่อยู่ใน d orbital ของโลหะอะตอมกลางค่ะ โดยการจัดเรียงอิเล็กตรอนมันก็คือ electronic configuration นั่นเองค่ะ และจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนนี้นะคะ มันจะส่งผลต่อสมบัติของสารประกอบเชิงซ้อน โดยสมบัติแรกก็คือ สมบัติแม่เหล็กหรือ magnetic property ค่ะ โดยสารประกอบเชิงซ้อนที่มีการจัดอิเล็กตรอน และมีอิเล็กตรอนสปินเดี่ยวอยู่ในโครงสร้าง มันจะมีสมบัติแม่เหล็กเป็นแบบ paramagnetic ค่ะ แต่ถ้า สารประกอบเชิงซ้อนตัวนั้นมีโลหะอะตอมกลางที่อิเล็กตรอนเข้าคู่กันทั้งหมด สารตัวนั้นจะมีสมบัติแม่เหล็กเป็นแบบไดอะแมกเนติกค่ะ และอีกสมบัติหนึ่งที่สำคัญของสารประกอบเชิงซ้อนก็คือ สมบัติทางแสง หรือการเกิดสีของสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ โดยค่าแมกนิจูดหรือว่าความแตกต่างของ Crystal Field Splitting Energy จะเป็นตัวบอกว่าสารประกอบเชิงซ้อนตัวนั้น มันจะต้องดูดกลืนพลังงานน้อยหรือมากแค่ไหน ในการทำให้อิเล็กตรอนจากระดับพลังงานด้านล่าง สามารถที่จะเปลี่ยนระดับพลังงานไปอยู่ด้านบนได้ และหลังจากที่สารประกอบเชิงซ้อนดูดกลืนพลังงานช่วงหนึ่งเอาไว้ มันก็จะทำการปล่อยพลังงานส่วนที่เหลือออกมา โดยพลังงานส่วนที่เหลือที่ถูกปล่อยออกมานี้ มันก็จะทำให้ตาของเราสามารถเห็นสีของสารประกอบเชิงซ้อนที่เป็นสีต่างๆกันได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อสารประกอบ coordination ซึ่งอาจารย์ก็ได้อธิบายมาตั้งแต่นิยามที่เกี่ยวข้องกับสารประกอบ coordination การเขียนสูตรโมเลกุล การเขียนชื่อสารประกอบเชิงซ้อน การวาดโครงสร้างของสารประกอบเชิงซ้อน ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับเลข coordination number แล้วก็ isomer ค่ะ และเรายังได้เรียนทฤษฎีที่นำมาใช้ในการอธิบายพันธะในสารประกอบ coordination ซึ่งได้แก่ทฤษฎีพันธะ valence หรือ valence bond theory และทฤษฎีสนามผลึกหรือ crystal field theory ค่ะ และจากทฤษฎีที่นำมาอธิบายพันธะในสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ เราก็สามารถนำมาอธิบายสมบัติของสารประกอบเชิงซ้อนได้ นั่นก็คือสมบัติแม่เหล็ก และสมบัติในการเกิดสีของสารประกอบเชิงซ้อนนั่นเองค่ะ โดยเนื้อหาที่อาจารย์ได้อธิบายไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนรู้จักและเข้าใจสารประกอบ coordination มากขึ้น และสำหรับหัวข้อของสารประกอบ coordination ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในหัวข้ออื่นๆของรายวิชาเคมีอนินทรีย์ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนค่ะ